สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกดติดตามให้เจ๊หงด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างล้นเหลือ เรามาทำอะไรเอ่ยพี่น้องจ๋า สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆทุกทุกท่าน แกะ บะโอนะเจ้าส้มโอเมื่อวานเฮียก็ไป เกษตรแฟร์นะคะ ยังมีงานอยู่นะคะ เกษตรแฟร์อยู่ที่มอเกษตรกำแพงแสนนะคะ นครปฐมปูนพนะ นะคะ เรามาแกะกัน ทานส้มโอนะคะ พี่น้อง อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เฮียซื้อมาลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ หลายลูกด้วย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป เข้ามาดูไลฟ์สด เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊หงนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ อย่างเช่น สวยเวอร์ หรือสว วงเล็บสวยเวอร์ทั้งหลายนะคะ ดูแลตัวเอง มียาก็ทานยาด้วยนะคะ บำรุงบำรุง นี่นะคะ แกะแล้วเพิ่งจะแกะ สามชิ้นนะคะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องกินส้มโอ เป็นสมุนไพรนะคะ ช่วยย่อย ประโยชน์มากมายเลยนะคะส้มโอ นี่เจ๊หงมีกล้วยนะคะ เขาเรียกกล้วยหักมุกใช่ไหมคะ กล้วยหักมุกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ส้มโอลูกเริ่มเลย อยากซื้อมา ลูกใหญ่เด้ นี่กล้วยหักมุก กล้วยส้มใช่ไหมทางเหนือเรียกกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้มนะ เวลาย่างนะโอ้โห ผิวมันจะเหลืองออกมาเลยนะฮะ แล้วเราก็ผ่าผ่าข้างหน้าหน่อยอบนะ อบก็ได้นะคะ ย่างก็ได้ อร่อยนะคะ พี่น้องเอ้ยขอบคุณนะคะ มาพี่น้องเอ้ยเรามาแกะกันนะคะ ส้มโอส้มโอ ชโยโหหิว ส้มโอส้มโอ ชโยโหหิว ผลไม้อะทุกอย่างนะคะเขาจะมี ต้านมวลอิสระทุกอย่างเลยนะคะ ผลไม้เขาจะมีเฉพาะเขาประโยชน์ นะคะ ยิ่งส้มโอเนี่ย ประโยชน์มากมายนะคะ ส้มโอมีประโยชน์มากมาย ประโยชน์ของส้มโอ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ประโยชน์เยอะ มีวิตามินก็เยอะเนี่ย ได้หนึ่งอย่างนะคะ นี่สวยงามตามท้องเรื่อง ประโยชน์มากมายสวยงามตามท้องเรื่อง แต่หวานเจี๊ยบเลยนะคะพี่น้อง วิตามินก็สูงมากเลยนะคะ วิตามินสูง เป็นสุด เป็นผลไม้ที่แบบ คนนิยมนะ เพราะน้ำมันเยอะ น้ำเยอะ ประโยชน์มากมาย วิตามินก็สูงนะคะ กินแล้วก็สดชื่น สดชื่นนะ รากเขาต้มแก้ปวดท้องได้ด้วยนะคะ ถ้าทางเหนือนะคะ รากส้มโอ ใบ ใบก็ช่วย ไม่ให้ท้องอืดหรือท้องเฟ้อ สามารถ นำมา นำมาอะไรนะ ฟอก ฟอก อาการอะอาการไม่ให้ปวดศีรษะนะคะ ไม่ให้ปวดศีรษะ เขาเรียกว่าอย่างอย่างอย่างดอกใช่ไหมเมื่อกี้พูดถึงใบ ดอกก็ช่วยขับลมขับเสมหะนี่ กระหายร้อน เปลือกก็ช่วย แก้อาการแน่นจุกเสียดอืมเนี่ยและทำขนมได้ด้วยนะคะเนี่ย เปลือกนี่นะทำขนมได้ด้วยพี่น้องเอ้ย ลูกหนึ่งต้นหนึ่งได้เยอะแยะนะคะ ทำขนมอร่อยแก้จุดเสียดจุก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 เสียดแน่นเฟ้อนะคะ ใช่ไหมเออเมล็ดนี่เมล็ดเมล็ดดิ เมล็ดก็ช่วยปวดท้อง ตากแห้งแล้วก็ไปต้มอ่ะต้มน้ำนะคะ เออนี่เนื้อบำรุงโลหิต แก้ไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะ พวกนี้มันมีประโยชน์หมดเลยนะคะพี่น้องค่ะ ทานได้ตลอดเนี่ย เออ ผลไม้นี่ทานได้ตลอด เราก็ทานตามฤดูกาลนั่นแหละค่ะ เนื้อนี่ก็ชุ่มคอ แก้ไขมันในเส้นเลือดบำรุงโลหิตแก้เสมหะนะทำให้ชุ่มคอนะคะพี่น้องเอ้ย แกะแกะแกะนี่สวยงามตามท้องเรื่อง เอาประโยชน์อีกประโยชน์นะคะประโยชน์ส้มโอ เอาแกะไปถึงไหนละ <laughs> ประโยชน์ส้มโอก็นะคะแก้ท้องผูกได้ เพราะมีใยอาหารสูงนะคะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายวิตามินซี สูงมากช่วยป้องกันอาการป่วย นะคะเบสิก เบื้องต้นพวกสมุนไพรนี่นะ พวกผลไม้เนี่ยมีประโยชน์ทุกอย่างเลยนะคะ ปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเส้นเลือดนั่น ประโยชน์มากมาย ลดความดันโลหิตสูงนี่ อุดมไปด้วยโพแทสเซียม มีปริมาณโพแทสเซียมโซเดียมค่อนข้างต่ำนะคะพวกโซเดียมเนี่ยนะคะ ช่วยในกระบวนการไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีมากเลยไขมงไขมันไม่มี ถ้าเรากินผลไม้นะทุกอย่างก็จะมีประโยชน์มี คุณสมบัติของเขาอยู่แล้วนะคะพี่น้องเอ้ยไหนรู้ดี ควบคุมควบคุมโลหิตนะได้อย่างสมดุลนะคะ แล้วก็ลด คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านพี่น้องทุกๆท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้เจ๊หงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังสุขใจสุขกายนะคะยังแกะอยู่นะคะเจ๊หงก็แกะอยู่ แกะมีประโยชน์ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่าง แก้ไขมันในเส้นเลือด เม็ดก็เอาไปต้มได้นะคะ แก้กระหายน้ำ วิตามิน สูงมากเลยนะเนี่ย ผลไม้ทุกอย่างเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาดิ อร่อยดิหวานเจี๊ยบเลยเนี่ยลูกเริ่มเลย แกะดังคั่วคั่วน่าจะกรอบเนี่ยครัว แกะดังครัว นะ แกะดังคั่วคั่วคั่ว เด็กๆชอบไงลูกเจ๊หงอะ ชอบชอบหนูชอบชอบดิ หนูชอบชอบชอบอะไรคะเพราะว่ามันมีประโยชน์มาก ชอบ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 เพราะอะไรคะเพราะมีประโยชน์มากมายมหาศาล ขอบคุณนะคะ รายนี้ขออนุญาตลงก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจ๊หงด้วยนะคะและคอมเมนต์ไว้ด้วยว่ามาดูเจ๊หงปอกส้มโอและส้มโอมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยฮะ นะคะ ประโยชน์ของเขาก็มากมายดิ ส้มโอนี่นะอืมประโยชน์มากมายส้มโอมีประโยชน์มากมาย มีอะไรบ้างหนึ่งสองสามเนี่ยฮะ แล้วก็สวยด้วยเนี่ยส้มโอเนื้อส้มโอเนี่ย แก้โลหิตความดันโลหิตนี่ที่หนึ่งเลยเด้ ขอบคุณนะคะ ไลน์นี้ขออนุญาตลงก่อนเลยค่ะ ก่อนจะลา นะ ถึงเวลาเอาใครเรียก ถึงเวลาเราก็ต้องลากันแล้ว ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนดสวยไหมที่หงทำจำใจงด เสียงเพลงนี่ลูกหนึ่งยังไม่หมดนะฮะ เพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกันบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกท่านนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ